สวัสดีครับน้องเอ๋
เจ็ดวันแล้วผ่านไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะศัลยกรรมครั้งแรกนะพี่
ไวเหมือนโกหกแป๊บเดียวใช่แล้วไทยก็แค่แบบเขาเรียกนะหัตถการใช่ไหมทำ
อ่าอันนั้นไม่นับคือศัลยกรรมครั้งแรก
ลงมีดลงอะไรอย่างเงี้ยใช่
เอ๋มั่นใจว่าทุกคนไม่รู้ว่าพี่อาร์ตพลังธรรมอายุเท่าไหร่เอ๋ก็ไม่รู้ ทุกคนพี่อาร์ตจะห้าสิบแล้วจ้ะ
ใช่ละฮะ
เอ๋ขอยืนยันต่อหน้าสื่อโซเชียลทั้งหมดว่าเอ๋ไม่เคยเจอผู้ชายวัยนี้ที่หน้าเด็กขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเลยพี่อาร์ตเป็นคนแรก
ถามจริงน้องเอ๋ฉีดยาพี่แรงอีกแล้ว
ที่สุด
เพิ่มนะเนี่ยปีนี้สี่สิบเก้าเต็ม
เอจะบอกว่าพี่อาร์ตดูเหมือนคนอายุประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า ซึ่งยิ่งพอทำศัลยกรรมเสร็จแล้วก็คือยิ่งที่สุด อันนี้คือเจ็ดวันทุกอย่างก็ยังมีความบวมช้ำอยู่
ครับ แปลกใจว่าตอนแรกคิดว่าจะบวมกว่านี้ก็คือมันไวมากเลยครับน้องเอ๋มันจะแค่สามวันแรกอะที่เราจะรู้สึกแบบตึงๆเยอะๆแต่พอหลังจากสามวันไปแล้วมันแบบวืดเลยอะมันไปไวมากใช่
ยุบเร็วมากรายการที่เราทำครั้งนี้มี
หลักๆใหญ่ๆก่อนนะคือตาครับตาเนี่ยคือตัดชั้นหนังตาส่วนเกินที่มันห้อยลงมาแล้วหมาย silhouette ฉีดไขมันสเต็มเซลล์แล้วก็ทำเส้นผิวดาราใช่มีสี่อย่างฮะ
ค่ะ แล้วก็ฉีดไขมันสเต็มเซลล์ มีเซ็ตผิวนะนะ เอว่าประมาณเดือนหนึ่งก็คือน่าจะเข้าที่หมดแหละ
ครับตอนนี้ตาเนี่ยพี่อาร์ตมองตัวเองเนี่ยก็คือมันเหลือแค่นิดหน่อยเองความบวมแล้วก็เป็นความช้ำ
ใช่ต่อจากวันนี้ก็ประคบอุ่นถ้าประคบอุ่นมันจะยุบเร็วมากค่ะก็เออยากรู้ว่าคิวถ่ายรายการพี่อาร์ตครั้งต่อไปคือวันไหน
วันที่สิบเจ็ด
เจ็ดใช่ไหมคะ
สิบเจ็ด
งั้นนับจากวันนี้ประคบอุ่นทั้งวันเลยค่ะที่ตา
อ่าโอเคนี่คือข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะเพราะว่าทีมของน้องเอ๋เนี่ยให้ข้อมูลได้ดีมากพอผ่าตัดเสร็จบอกว่าต้องทำอะไรวันไหนทำแบบไหนแล้วก็มีนัดคิวเข้าตู้อบ
ค่ะ
แทบจะทุกๆวันเลยให้คำแนะนำได้ดีมาก
ใต้ตาตรงนี้เรามีรอยช้ำฝั่งขวาเนอะคือเส้นเอพาริลเจลหลอดสีเขียวค่ะบางๆพอนะคะ
ใช่ใช่ ใช่
จะได้ไม่ต้องลำบากลำบนช่างแต่งหน้าเขาเยอะมากพี่เอาเรพาริลเจลสีเขียวพี่ทาแค่เฉพาะที่เป็นเส้นนะซึ่งตรงนี้กรอบหน้าประคบอุ่นได้ค่ะ
ฮะ ครับ
มันจะมีตัว hot pack แบบอันใหญ่ๆไม่รู้พี่ได้ยังถ้ายังเดี๋ยวให้น้องเขาหาให้เหมือนกันทั้งสองอย่างก็คือต้มน้ำร้อนให้เดือดปิดก่อนสำคัญมากถ้าเราไม่ปิดแล้วเราหย่อนลงไประเบิด
อ่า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  อ๋อโอเค
ตั้งสติดึงปลั๊กแล้วก็ใส่ลงไปสามสิบวิพอหิ้วหิ้วมันขึ้นมาแล้วเช็ดเช็ดเสร็จอะหน้าพี่มันยังมีความชาอยู่นิดหน่อยให้พี่เอามืออังดูก่อนนะมันไม่ร้อนเกินแล้วก็กรอบหน้ากรอบหน้าอีกขอเป็นตรงนี้นะคะไม่โดนตรงนี้ตรงนี้เรามีไขมันตรงนี้
อ่าฮะ จ้ะ อืมอืมอืม อืมโอเค
ก็คือพาดทับหูพี่อะทับหูพี่สองข้างตรงนี้ให้ตรงกรอบหน้าพี่ตรงนี้มันยุบเร็วแล้วตรงนี้ทาเรพาริลแล้วก็ประคบอุ่นอีกทีที่ตาห้าวันเราจะเข้ากล้องกันและเอจะติดตามครั้งที่แล้วตอนพี่โอมายังไม่ทันจะหายบวมพี่โอก็กลับไปถ่ายแล้วนะ
อืมฮึ อืม ครับ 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 ใช่
ตีท้ายครัวมีคนสังเกตอะตีท้ายครัวอันก่อนที่จะมากับอันหลังอะขนาดยังบวมหน้าพี่โอเล็กไปเยอะมากเพราะปกติพี่โอหันข้างคือ
ใช่ ใช่ ใช่คือกลับไปอ่ะขนาดยังบวมคือวันนั้นอะพี่เจอ
เออเออ
เจอก็ถ่ายรายการด้วยกันแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยโอ้ตรงนี้มันหายไปเยอะเลยอ่ะหมายถึงว่าขนาดยังบวมนะ
ใช่ ใช่
ก็เลยแบบดูแล้วว่าเป็นแนวโน้มที่เดี๋ยวพอยุบเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเล็กลงไปอีก
ตอนนี้สวยเช้งไปแล้ว
สวยแล้วใช่
นี่แหละค่ะให้ทุกคนดูว่าเราอายุเกือบจะห้าสิบแล้วเราหน้าเด็กได้ขนาดนี้มันมีที่ไหนพระเอกเกาหลีก็สู้ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวไปหาใช่มันมีที่นี่ใช่
มันมีที่นี่ มันมีที่นี่ครับ <laughs>
ที่สุดค่ะรับรองว่าดาราไทยหล่อไม่แพ้ชาติใดในโลกดูจากพี่อาร์ตเลย